วมในการที่ จะเริ่มจะล่อง ในคุณงามความดีของท่านอาจารย์ นะครับ คดีกับผมเองนี่ ก็ เดินทางมาจาก เกาะสมุยกับแรกคืนนี้ก็พยายามมาให้ทันพอได้รับปากท่านอาจารย์ไว้แล้ว ครับกับช่วงนี้กับทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าปิญโยจะเริ่มนนนี้เลยครับ ซึ่งท่านพยายามที่จะให้ศิลปินของเราได้มีโอกาส ได้ออกสู้พี่น้องทุกสถานที่ครับ กับผมรับหน้าที่ที่ไปแสดง กันในนามของจังหวัดเรานี่แหละครับนะในจังหวัดตรังของเรา ก็ตั้งแต่วันที่4ครับ ที่ออกเดินทางไกล วันที่4นั้นก็ ผมแสดงอยู่ที่กันตัง พอรุ่งกันวันที่5ครับไปแสดงที่อำเภอเขาพนม ครับเป็นงานเจ้าแม่เป็นงานประจำปีเจ้าแม่เขาพนมนะครับ ครับพอหลังจากนั้นก็ ที่ไปที่นั่นก็คุณจำนานแล้วครับกับปีทวีกองทุนที่บ้านเราในเลยพาไป ออกจากเขาพนมครับไปแสดงที่โรงเรียนควนโกจันตีโกกย่างกระบี่และลาว ออกจากโกกย่างกันนี่ที่ด้วนขึ้นชุมพรครับ ไปแสดงที่ชุมพรออกจากชุมพรแรกคืนนี่ครับมาอยู่ที่เกาะสมุย ครับนี่เกาะสมุยแหละครับมานี่คือนี่พี่น้องก็กัดอย่างว่าและลูกโขกันทกกันไปมั่งเล่นกันไปมั่ง นี่ศิลปินเรามันปานนั้นแหละครับลงตีหมดแล้วไม่รู้ว่านอนขึ้นตื่นขึ้นตีน้อย รับแต่ชุมพรไปเตือนกอมุย รับแต่กอมุยมาเตือนที่นครอยู่ปานนั้นนะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมมีความปลาบปลื้มใจว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางราชการหรือว่าทางสื่อมวลชน พี่น้องได้ชมหนังตะลุงโทรทัศน์ถ้าเขามามีการออก พี่น้องได้ชมมโนรา ถูกลูกล้านล้านกับปรับความรู้สึกนะครับ แต่แรกพอเราออกคือที่ว่ำก็โอ้ตุ้มนั้นให้เตงออกแล้ววะ นั่นเลยครับพอออกยักว่าหรือที่ ตอนนี้ได้เริ่มรู้จักแล้วครับ ว่าไอ้เตงบันตรือหรือที่บันตรือ พอหลังจากนั้นพี่น้องครับ เมื่อเรารู้จักตัวก็แล้วทีหลังเราจะรู้จักสาระหน้าที่ของนั่ง วันนั้นตะลุงนี้นอกจากจะให้ความสำราญแล้วยังให้สิ่งอื่นอีกมากมาย แต่ผมเคยกราบเรียนอยู่หลายต่อหลายครั้งกับพี่น้องที่เคารพ วันนั้นตะลุงเรานี่ครับ เราลองมาพินิจพิจารณาแล้วว่า ของทุกๆอย่างในแต่ละภาคของประเทศเรานี่มันเป็นเอกลักษณ์ นะครับ เมื่อคืนที่เกาะสมุยครับเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ของท่านอาจารย์ชุมสิริพันธ์ เป็นงานเยอะมากท่านได้เอาศิลปินตุกปากมา ตุกปากกับ ต่างประเทศกัน ทางภาคอีสานนะก็มารำซึ้งเลยขึ้น ภาคเหนือก็มากวนเทียน ทาง ของฝรั่งก็มาเต้นให้แกได้ขึ้น แต่ท่านอาจารย์สุมยังมีการรำมโนราแล้วก็ตบท้ายโดยหนังตะลุงเลยคืนที่ผมแสดง นี่ครับพี่น้องที่เคารพ กันนี้เรามาแล่ที่วัด เขาเคยประกวดอาหารกันผมเคยกราบเรียนพี่น้องหลายคนนี่คือความภูมิใจที่ผมจะนำมากล่าว เขาเคยให้อาหารแต่ละภาคของประเทศไทยเรานี่มาประกวดกัน แล้วตัดสินกันแล้วที่ว่าอาหารประจำภาคของแต่ละภาคของใคร จะแข่งว่ากันจะได้รางวัลกัน พี่น้องชาวอีสานก็ตรงลาบตรงกอยตรงข้าวเหนียวก็ป่าเป็นก้องยอด ทางภาคเหนือก็ตรงน้ำพริกอ่องตรงไอ้ก้องที่เป็นสำคัญกันไป ภาคกลางก็ตรงกันมา ภาคใต้เราก็ตรงกันไปกับเมื่อปี2512พ้นจากคณะกรรมการคณะผู้มีความรู้ในทางโภชนาการก็ตัดสิน ว่าอาหารของภาคใต้ชนะเลิศ ในการประกวดอาหารประจำภาคปีนั้นครับ ของเราชนะเลิศคือข้าวยำกับข้าวยำ กันนี้เหตุผลที่คณะกรรมการวัดไทยข้าวยำชนะเลิศ เพราะเขาบอกว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนเม็ดอยู่ในจานเดียวกันไม่ต้องไปหยิบที่อื่นแล้ว เราเอาพวกโปรตีนกุ้งแห้งยัง เอาพวกเกลือแร่พวกกระโบยเรดอะไรเหล่านั้นน้ำเกยเปล่ากลัวยัง เอาพวกสมุนไพรยังตั้งแต่ไกลใบยอโหระพาลำเป่งครบเม็ดอยู่ในนั้นปลอม รักษาโรคเกล็ดพุงไปกัน แค่นี้ถ้าว่าเราเจ้าในทางว่า ประเภทพวกผักพวกวิตามินตัวงอกดอกตอเบายังครบเม็ดอยู่ในนั้นเวนี้ ครับเขาจึงได้ตัดสินว่าข้าวยำชนะเลิศ เป็นอาหารของภาคใต้ ครับพี่น้องกับผู้ที่ตรงไปพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาตอนนั้น คราวนี้นั่งแต่ลุงเรานี่ก็เป็นศิลปินเหมือนข้าวยำยังเม็ดกันนั่นในนั่งลุง ยังตั้งแต่ป่อล่วงก็ยังหรือเทีย ซายันก็ยัง ผมพวงก็ยังที่ตั้งเป้แต่ว่าไม่ใจหมากคุงเองก็จรหนึ่งนี้ไม่ใจหมาก เปล่าคั่วก็แตดหนึ่งวันนี้เปล่าโกเยทิพแล้วใจหมากปรือ อย่างนั้นดูเรื่องตีอังเปล่าวันนี้เดี๋ยวมาก้าอย่างโยหนูบ้านเลยก็ยังจะแก้ไม่ตันแก้ปลกขึ้นราคา นู่แต่กอมุ้ยนู่ไม่รู้ต่ำปลื้อแล้วกับไว้เปล่าเป็นในเร็ว แต่ว่าไปตะแดงปีที่แล้วนี่ครับแต่กอมุ้ยเปล่าหน่วยหนึ่งเส้ทิพตังลูกนาวหน่วย5 บาทที่นั้น ตอนนั้นลูกนาวแปลงว่าเปล่า แต่มาตอนนี้เปล่าแต่ก็มุ้ยแป้งพอเปล่าแป้งแรงเปล่าไม่เป็นมันโยปัดนั้นเลยครับ มันโยปัดนั้นเนี่ย เหมือนโผผมแกเล่งโผว่าพ่อกูเต็มเบ้าอีจีโบยิ่งติดร่างเสีย พ่อกูลุดร่างมาแกลูกเจ้าก็ลุยแกว่าบูกูกลอกูปลื้อสักที ครับนี่เลยเหมือนกัน ครับพี่น้องครับเอาละคืนนี้เราถือว่าโดยการที่เรามาจะเริ่มจะล่องหรือว่ามาเพื่อการกุศลมาเพื่อความแสดงอนุโมทนาจิตต่อท่านอาจารย์นะครับในค่ำคืนนี้ ต่อคำปลูกนี่ครับผมไปนู้นเลย ร่มเมืองกับก้องตันพระครูเจ้าคณะตำบล กะลาเซ่คืนนี้นี่ตันอาจารย์ก็คือเจ้าคณะตำบลบ้านโพ นะครับ ต่อวันที่31กับพี่น้อง31มีนานี่พบกันแล้วและที่วัดกวนวิเศษนี่ก็เป็นงานจะล่องปัดยอดเหมือนกันเลยครับ เราถือว่าเป็นธรรมะขั้นสูงเป็นธรรมะหนึ่งที่เราได้ภูมิใจกันเถิดพี่น้องเราพุทธศาสนิกชน ครับคืนนี้ผมจะนำเอาจินตนิยายมาเล่าสู่กันฟังนะครับพี่น้องครับอันนี้คือหน้าที่อันนี้คือสิ่งที่ผมจะนำมามอบหมายและฝากฟัง คืนนี้พี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องได้ติดตาม ในจินตนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า เดี๋ยวต้องนึกสักนิดกับเรื่องนี้มันดังตีมันเจ้าซ้ำเจ้าสากกันอยู่พี่น้องแล่กันแล้วแล่กันแล้วเพราะผมมีอยู่ทั้งหมดทั้งสี่เรื่องนู้น คราวนี้สี่เรื่องนี้ก็แสดงอยู่แล้วเรื่องนึงก็ไม่น้อยแต่เย่ที่พ้นแล้วทั้งปี เดี๋ยวแต่พ่อแสดงร่มสักทีร่มสักทีเมื่อเก้ายำมันแหละ แต่จุมพรหน้าเล่กับนั่งแสดงไอ้จุมพรอนุก็ไม่เรื่องโบนารงมาช่วยนึกกัน พอเล่เล่เล่โบนารงออกยากแล้วตาออกยากออกยากนุกดีกันกับเลยนั้น มีนั่งเจตานกับฉันเป็นนั่งที่เป็นอาวุโสอยู่ที่ชุมพร แล่กันนุกเล่เล่ คนนารงว่าออกนางตัวกันหลอมแล้วตาออกนาง นุกดีกับวันนั้น ถ้าคืนนี้พี่น้องครับผมจะนำเอาจินตนิยายให้พี่น้องได้ชมในชื่อเรื่องว่า ความจริงย่อมไม่นี่ความจริงครับนะสัจจังเวอมตะวาจาจึงเป็นจินตนิยายที่น่าแลนุกนุก บ่ายอกบ่ายใจ ครับคือเราว่าความสนุกสนานกันมาหนังหน้าโรงหนังเหมือนหน้าบ้าวาแล้วโอ้กระโหลกเดียวนี่ไม่ต้องกิดเลย นี่ไอ้ช่วยแหละนั่งเซ็ตคือนี่ต่อเจ้าไปแล้วหัวจน โอ้หัวจนโตบอกกำก็เลยมวยโอ้โตได้จ้ำโอ้จ้ำแดงก็ร้อยแล้วบายใจแล้วครับ ต้องกิดได้มาก ครับจากนิยายเรื่องความจริงย่อมไม่นี่ความจริงที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังบัดนี้เวลาของความสำราญ กับผมจะได้เริ่มขึ้นตรงนี้แต่ก่อนที่พี่น้องจะชมนั่งกับ ผมขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญญาบารมีของท่านอาจารย์นู ของท่านพระครูโอภาสธรรมวิมล และพระเดชพระคุณฐานทุกรูปทุกองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆฐานที่ในวัดนี้หรือในสากลพิภพนี้แหละครับ ดลบันดาลให้พี่น้องประสบความสุขความเจริญโดยตัวกัน ติดตามมาความเข้าใจเหนือสารานิยายนับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ ขึ้นมาประบนนี่ สัจจังเวอมตะวาจา ครับเป็นพุทธภาษิตขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้แก่สัตว์โลก ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันย่อมเป็นสัจธรรมอยู่แก่ตัวของมันเองแล้ว ใครจะเปลี่ยนแปลงสัจธรรมความจริงนั้นไม่ได้ สิ่งอันนี้มันจะต้องอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียกกันว่ามันคือธรรมะหรือธรรมชาติ ครับพี่น้องครับ1 บวก 1มันคือ2 1 บวก 1มันเป็น2มาตั้งแต่ไหนไม่มีใครทราบและมันจะต้องเป็นไปอีกเท่าไหร่ไม่มีใครรู้เพราะมันเป็นสัจธรรมของความจริง ความเกิดแก่เจ็บตายก็เช่นเดียวกันครับ มนุษย์เราจะเก่งกาจสักแค่ไหนจะมีความรู้สักเท่าไหร่แต่เราต้องอยู่ภายใต้กฎของวัฏฏะสงสารนั้นๆนี่คือสัจธรรม มันเป็นอากาลิโกมันอยู่เหนือกาลเวลาทั้งหมด สาระนิยายที่กระผมนำมาเล่าสู่กันฟังในค่ำคืนนี้ จุดมุ่งหมายพี่น้องครับอยากให้พี่น้องพักผ่อนหย่อนอารมณ์หาความสำราญทำจิตใจให้เบิกบานเพราะเรามาในงานบุญงานกุศล ส่วนใดที่เป็นสาระกับผมกราบมอบหมายแด่มิตรรักนักชม ส่วนใดไร้สาระที่กับผมจำเป็นจะต้องนำมาเพื่อประกอบการแสดงให้มันเกิดสาระ ให้มันเกิดความเป็นนิยาย กับผมกราบขออภัยนะครับเราไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนอกเหนือไปจากจะมอบหมายความสำราญ บัดนี้ เวลาสาระนิยายที่กระผมจะนำมาเพื่อเล่าสู่กันฟัง กระผมลูกในบ้านหลานในจังหวัดของพ่อแม่พี่น้อง ทั้งหมดนี้ที่เราจะยืนหยัดเป็นหนังตะลุงอยู่ได้ก็ด้วยความอนุเคราะห์ ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ว่าพินโยเฉลิมนนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและ เจ้าหน้าที่หน่วยงานของจังหวัดเราทุกๆคนนะครับ ผมกราบขอบพระคุณในนามของศิลปินไว้ตรงนี้ ติดตามหาความเข้าใจเนื้อหาสาระนิยายนับแต่ช่วงเวลานี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ โอ้ แล้วว่าโอ้โอ้ แล้วโอ้รักหรือโอ้งาม แล้วญาติน้ำกลางพลอยมันย่อยยับลงจับใบละมอ เสียงดังเพราะมันเน่าชุมแม่นาไปตัวทุกคุ้มคม ดูก้อนเมฆมันลอยกว้างกลางหน้าป่าบนแล้วมีสายฝนเป็นละออง ที่ลงมาตองเรนู ผมนำดนตรีปีกับประวับแววตรงเสียงแจว ฟังเจือยจับพี่น้องหน้าประทับหู นำรูปนั่งมาประทับรับตาดูพอได้รู้ เพราะมีลวดลายมองแล้วใครใครคน กระผมลูกนรงมานั่งว่าลังปลาข้าวมานั่งกล่าว เป็นกลอนสดในป่อมันหมดเหตุผล ปีรือน้องนารือปลามากันหลายคน แต่เหตุผลผมไม่พอปีหน้าก็งาไป แต่ปิดมังหรือปรังปราดในบาทบทถ้าตัวสะกดกลอนไม่ลง พอหรือตีตรงไหน โปรดช่วยแนะนำแล้วจงประทาน แล้วตาหน้าไปแล้วจงไว้ใจให้เราขนาดนั้น อยู่คู่เมืองตรังไปนานๆ แล้วได้อยู่คู่เมืองตรังไปนานๆ ไอ้ต้นไปเดี๋ยวบ้านมาแล้ว ไอ้เดี๋ยวที่ไปก็มาแล้วไปแก่บ้านมาเลยผมไม่ได้อยู่แล้วก็มือไปแล้วเลย ผม ที่จะสร้างมาดูไอ้ต้นไหน ไม่รู้เรื่องที่ นั่นแหละว่าไปบ้านไอ้ต้นไปแกจะไปบ้านจะไปลง ผมไม่รู้เรื่อง ไอ้ต้นมาแล้วไอ้ต้นไม่เกี่ยวนั่นเลย จุดเริ่มต้นในนิยายความจริงย่อมไม่หนีความจริง ครับพี่น้องครับเรามาสังเกตดูที่ว่า สิ่งอันใดก็แล้วแต่มันย่อมจะเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ น้ำมันย่อมจะไหลจากที่ดอนลงสู่ที่ลุ่ม เราจะไปเปลี่ยนทิศทางมันไม่ได้หรอก ความเกิดแก่เจ็บตายมันย่อมจะไหลไปตามสังขารของมนุษย์เราไปทำอะไรมันไม่ได้หรอก จุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้กับผมจะได้เริ่มขึ้นณสถานที่ ดินแดนของพระมหานคร แห่งนี้ซึ่งมีชื่อว่า พระมหานคร โพประสาน องค์ราชาผู้เป็นพระประมุขพระองค์ทรงพระนามว่าองค์ราชาแสงสุวรรณ สำหรับองค์พระบรมราชินีคือพระแม่เจ้าจันวดี องค์ราชาแสงสุวรรณและพระแม่เจ้าจันวดีตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม เสริมสร้างสุข บำบัดทุกข์ให้แก่อาณาประชาราษฎร์ ประชาชนก็อยู่ดีมีสุขกันไปตามอัตภาพและความสามารถ แต่กระผมได้กราบเรียนแล้วพี่น้องครับว่าสังขารมันเป็นของไม่เที่ยงแท้ วันนี้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านพ้นมาแล้วพระองค์ได้เกิดการสูญเสีย ซึ่งมันเป็นภัยอันยิ่งใหญ่ที่ธรรมชาติต้องหยิบยื่นให้กับพระมหานคร โพประสาน นั่นคืออุทกภัยมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งพี่น้องก็เคยได้ยินเคยได้ฟังเคยได้เห็น อุทกภัยที่มันไหลนองท่วมบ่าเข้ามาสู่ในพระมหานครโพประสาน นอกจากจะต้องสูญเสียทรัพย์สมบัติสูญเสียชีวิตไพร่ฟ้าประชาชนพระองค์จะต้องสูญเสียรัชทายาท นี่คือประวัติศาสตร์จะต้องจารึกและความรู้สึกจะต้องจดจำ หลังจากนั้นมา 20 ปีเต็มพระองค์ไม่ได้มีราชโอรสไม่ได้มีราชธิดาต่อไปเหมือนสวรรค์สาบบาปซ้ำขณะนี้พระองค์กำลังนั่งสนทนาหารือถึงเหตุการณ์ที่มันผ่านมาและความรู้สึกที่ยังคงอยู่ พระองค์จะรับสั่งสนทนากันว่าอย่างไรบ้างในสถานการณ์ยามนี้ ครับพี่น้องครับจุดเริ่มต้นของนิยาย ความจริงย่อมไม่หนีความจริงผมเริ่มตรงนี้ ติดตามมาดีครับท่านที่เคารพ เราจะขอปฏิสนหรือตนนิยาย เราจะนำความสำราญมาถวายญาติ รถเครื่องครับพี่น้องครับช่วยยับไปข้างล่างตะกี้รถเครื่อง ตั้งคณะกรรมการบอกว่ามัน เต็มที่ครับยับไปตะกี้ครับขอบคุณมาก จะเริ่มปฏิสนตนนิยายมาถวายญาติ ก็จะสร้างบทบาทในนิยาย แล้วให้ท่านได้ชมเรื่องหนัง ผมนำความสำราญมาแจกสู่มิตรผู้ฟัง เราเริ่มตั้งโกปสานนี่คือยานพระบุรี ท้าวแสงสุวรรณจอมวงศ์องค์กษัตริย์ผู้ปกครองรัฐ ก็ดูแลรัฐในกรุงศรี ก็ด้วยเกิดเหตุการณ์แล้วผ่านมา ในพระธานีเธอทำหน้าที่สนทนา สองพระองค์มานั่งปรึกษาความ หรือปรึกษาความ นี่จันวดี ฉันดีใจนะที่ได้เห็นรอยยิ้มเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี เพราะวันนี้ทุกๆครั้งนี่ เธอมักจะต้องโศกเศร้าร้องไห้ร้องห่มกับเหตุการณ์ที่เราได้สูญเสียไปเมื่อ 20 ปีผ่านพ้น คราวนี้คนเรานี่นะ ฉันเคยบอกเธอแล้วว่าการเวลานี่มันเป็นยาที่วิเศษที่สุดจะรักษาจิตใจมนุษย์ มนุษย์เราจะทุกข์จะโศกจะเศร้าจะสุขแค่ไหนการเวลามันจะต้องเป็นสิ่งเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น นะ เธอคงจะทำใจได้แล้วใช่ไหม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะทูลกระหม่อมที่เคารพ คือมันอาจจะด้วยเหตุผลอื่นมากกว่าเจ้าค่ะ เหตุผลอื่น <laughs> เธอหมายถึงอะไร คือจิตใจของแม่เนี่ยนะ จะกี่ร้อยปีกี่ร้อยวันกี่ร้อยชาติแม่ไม่มีที่จะลืมหรือจะเปลี่ยนความรู้สึกในความรักที่มีต่อลูกได้หรอก ถึงแม้ว่าลูกจะมีอายุเพียงสัก5 เดือน แล้วเราก็ต้องสูญเสียและผู้ที่นำ ดวงใจของพ่อแม่ไปนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ อุทกภัยอันยิ่งใหญ่เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมานั้นน่ะ เธอลองดูสิผู้ที่ต้องสูญเสียลูกสูญเสียพ่อสูญเสียแม่ไม่ใช่เฉพาะเรา หลายคนที่จะต้องมีเหตุการณ์เพราะว่าชีวิตที่ต้องสูญสิ้นไปกับกระแสน้ำเมื่อปีนั้นมันเป็นจำนวนร้อยจำนวนพันจำนวนหมื่นใช่ไหม นี่ถ้าเอาน้ำตาของพ่อแม่มารวมกันจากการสูญเสียของอุทกภัยนี่ฉันคิดว่ามันอาจจะมากกว่าน้ำที่ท่วมในปีนั้นอีกก็ได้ ใช่ไหม แต่แล้วเราจะมานั่งอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนี่มันจะได้อะไรขึ้นมา เรายังมีภาระหน้าที่อีกมาก
ค่ะ แต่ทูลกระหม่อมที่เคารพหม่อมฉันขอ ประทานอนุญาตพระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ
หม่อมฉันจะขอกราบทูลเล่าถึงความฝันสักนิดหนึ่ง ความฝันที่หม่อมฉันได้นอนฝันไปอันนั้นนะคะที่ทำให้หม่อมฉันยังมีความรู้สึกปลาบปลื้มจนถึงยามตื่น
<laughs> โอ้ย จันวดีเธอฝันว่าอะไร
คือมันเป็นความฝันที่หม่อมฉันไม่ได้คิดค่ะและมันฝันตอนวันมาฆบูชาซะด้วย หม่อมฉันนั่งไหว้พระสวดมนต์แล้วก็อุทิศแผ่ส่วนกุศลไปถึงแก่ลูกน้อย แล้วฉันนอนฝันว่ามันมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเจ้าค่ะ มันได้นำมาดวงแก้วมณีมามอบให้กับหม่อมฉัน และดวงแก้วมณีดวงนั้นน่ะ หม่อมฉันเคยฝันก่อนที่หม่อมฉันจะตั้งท้องเมื่อสมัยก่อนนู้น
โอ้ <laughs> แล้วเธอก็มีความคิดว่าเธออาจจะได้เจอลูกอีกใช่ไหม ไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันอาจจะนำลูกมาให้เราใช่ไหม